คุณสุช่วยเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่า
อ๋อได้ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเราไปเจอคุณยายได้ยังไง
อ๋อ โอเคค่ะ คือตอนแรกอะนะคะ ที่เอ่อหนูมาตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็อ่า
ค่ะ
หมอโทรไปบอกประมาณวันที่สิบเจ็ดน่าจะประมาณสี่ทุ่มอะค่ะ บอกว่าอ๋อคุณสุมีเชื้อนะคะ อะไรประมาณนี้หนูก็อ๋อโอเคค่ะ
อืม
แล้วอ่าแล้วรถโรงพยาบาลก็ไปรับ
ค่ะ
แล้วหนูก็จะได้อยู่เอ่ออยู่ห้องข้างในอะค่ะหมายหมายถึงว่ามันจะแต่ส่วนคุณยายจะอยู่ห้องข้างนอก แต่ตอนแรกอะเราไม่ได้เจอกัน
อืม
เราจะเจอกันตอนเช้าตอนที่จะไปเอ็กซเรย์ปอดอะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่หนูอยู่ในห้องหนูได้ยินเสียงเหมือนคุณยายร้องไห้
อืม
เหมือนแบบไม่ยอมไป แกบอกว่าแกเหมือนแก เหมือนแกน่าจะแบบปวดเนื้อขั้นตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แกบอกว่าปล่อยยายทิ้งไว้ตรงนี้แหละอะไรเงี้ยหนูได้ยินเหมือนแบบ แกคิดว่ายังไงแกก็ไม่รอดตอนแรกอะที่หนูได้ยิน
อืม
แล้วหนูก็แบบล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วหนูก็เลยเดินออกมา พยาบาลก็แบบพยายามโน้มน้าวคือแกเป็นคนแก่อะค่ะพี่
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วทีนี้เอ่อหนูได้ยินแบบพยาบาลบอกว่าคุณยายคุณยายต้องไปนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่แกก็ไม่ยอมไปแล้วหนูก็เลยแบบเดินออกมาหนูเดินออกมาจากห้องหนูหนูก็บอกว่าพยาบาลคะเดี๋ยวหนูขอคุยกับคุณยายได้ไหมเพราะว่าหนูได้ยินเสียงแกร้องไห้
อืม
หนูก็เลยเดินเข้ามาหนูก็บอกว่ายายไปเอ็กซเรย์ปอดกับหนูนะแกบอกว่า ไม่แบบยายแบบแม่แม่ปวดทรมานอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเถอะยังไงแม่ก็ไม่รอดแกพูดกับหนูบอกว่ายายอย่าพูดอย่างนั้นนะคะ
อืม
ถ้ายายไม่รอดหนูก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันเพราะเราเป็นโรคเดียวกัน
อืม เป็นห่วง
ตอนแรกอะแกไม่รู้ว่าแกจะได้ย้ายค่ะแกพูดกับหนูมาคำนึงแกพูด
อืม
อ่าตอนแรกอะแกพูดมาคำนึงบอกว่าถ้า ถ้าหนูอะหายก่อนแล้วหนูอะต้องออกจากโรงพยาบาล ใครจะดูแลแม่เพราะว่าหมอก็ไม่ได้เข้ามาบ่อยแกก็พูดประมาณนี้นะคะ
อืม
หนูก็รู้สึกหนูก็บอกว่ายายถ้างั้นยายก็ต้องกินข้าวกินน้ำนะยายได้ออกพร้อมหนูแน่นอนแต่ตอนนั้นหนูรู้แล้วค่ะพี่
อืมอืม
ว่าอ่าหมอจะย้ายแกแต่หนูก็ยังไม่พูดอะไรเพราะว่ากลัวแกใจเสียแล้วก็พอหลังจากที่แกแบบ เอ่อที่ว่าหนักๆเลยที่แบบใส่ออกซิเจนที่แบบความดันก็ต่ำออกซิเจนก็ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
เอ่อแล้วแกก็พูดมาอีกคำนึง เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ แกรู้แล้วว่าหมอจะย้ายแกค่ะเพราะว่าอีกชั่วโมงนึงเขาจะมารับแกไปแล้วแกพูดกับหนูกับอ่ามาตูมอะค่ะอีกน้องน้องอีกคนนึงอะ
อืม อืม
พูดว่า ยายไม่อยากย้ายไปเลยยายอยู่ที่เนี่ยยายรู้สึกอบอุ่นแล้วแบบอ่าพวกหนูก็ดูแลยายดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแกพูดนะคะแล้วหนูก็มองหน้าแก หนูก็หนูก็ไม่อยากให้แกย้ายอะค่ะพี่เอาใจจริงแต่ว่าที่นู่นมันก็ดีกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีหมอพยาบาลเยอะกว่าก็คิดว่าที่นู่นน่าจะปลอดภัยกว่าต่อให้เราดูแลแกดีแกรู้สึกอบอุ่นจากความปลอดภัยของแกก็น่าจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆก็เป็นเป็นห่วงอะค่ะพี่เพราะว่าหมอก็บอกว่าอีกนานกว่าจะได้ออกต่อให้อีกนานมันก็ยังมีความหวังเนาะ
อืม ค่ะ
หนูหนูก็อยากให้แกหนูก็อยากให้แกหาย
อืม
หนูก็ แล้วอีกอย่างมันก็ มีแค่หนูกับแกที่แบบอยู่ใกล้กันที่สุด
ค่ะ
หนูก็ต้องดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็เป็นห่วงหนูมีความรู้สึกเหมือนหนูผูกพันกับแกพี่หนูหนูก็ไม่รู้นะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังติดตามแบบ
อืม อาการแกอยู่
อาการแกใช่เป็นไปได้หนูก็เพราะว่าถ้าถ้าเขาวิจัยได้แบบว่าเออถ้าเขาสามารถบอกได้เออโควิดมันเป็นแล้วมันไม่เป็นอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็อยากไป
ถึงแม้หนูหายหนูก็อยากไปเจอแกอยู่ที่โน่นนะ
อืม
แต่ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะ
นับถือน้ำใจมากๆ อืม โอเค ให้กำลังใจคุณสุนะคะ ขอให้หายไวๆนะ แล้วก็ เรานับถือน้ำใจคุณสุมากๆนะ ขอชื่นชมจริงๆ